มันไปตั้งกล้อง
ดี หัวใจเต้น กลับมาวัดได้แล้ว ขาดเป็นช่วงๆ แต่ตอนนี้เริ่มดี ก็ดี เข้าไปใกล้
เอาติด เดี๋ยวปกติ
เริ่มผิดปกติแล้ว จากที่มาตอนแรกอะขาดเยอะมาก ตอนนี้ติดแบบ
แล้วมันไม่กระชากเลย หัวใจมันไม่กระชากเหมือนขึ้นลิฟต์อันนั้นมันขึ้นไปชั้นเจ็ดลงมาชั้นหนึ่งเลยมันวัดไม่ได้ อันนี้มันก็คือค่อยๆขึ้นค่อยๆลง อาการอาการเสียวตรงหน้าขาขวาโอ้ยความเครียดเหลือยี่สิบเอ็ดเองความเครียดเหลือยี่สิบเอ็ดเอง
ขาหน้าทั้งที่ครับ
ชีพจรเหลือเท่าไหร่ดูสิชีพจรเทียบกับอันเก่า ดูเทียบความเครียดกับชีพจรที่หลบไปไปข้างหน้าไปไปข้างหน้า อืม เทียบไปข้างหน้าแล้ว มันดู result ครั้งแรก ความเครียดเท่าไหร่ ความเครียดอ๋อมันวัดไม่ได้ก่อนหน้านี้มันไม่โชว์มันวัดไม่ได้เพราะมันดำไปหมดเลยเพราะว่าชีพจรวัดไม่ได้ก็เลยวัดความเครียดไม่ได้ตอนนี้ความเครียดเท่ากับยี่สิบเอ็ดเอง ความเครียดยี่สิบเอ็ดตรงนี้ความเครียดยี่สิบเอ็ดมันเขียนว่ายังไง เปิดหน้าเท่าไหร่เปิดมันเขียนว่ายี่สิบเอ็ด under twenty-five under หมายว่า good level เป็นความเครียดที่ดีมากเห็นไหมตรงนี้ ตอนนี้พี่ใหญ่เป็นไงบ้างไอ้ตรงที่เจ็บปวดตรงนี้
เหมือนเดิม
ยังปวดอยู่หน่อยหน่อย
เออ
แต่มันไม่ได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
เสียว ยังเสียวอยู่เหมือนเดิม
น่าเสียอยู่เหมือนเดิมโอเคครับ
แล้ววันนี้รู้สึกปวดหัวเข่า
อ่า
หัวเข่ามันแสบ
มันค่อยๆขับพิษออกมันขับพิษออกแต่ที่หัวใจมันก็ต้องแก้ทีละอย่างเนาะตอนนี้คือการสั่งการของสมองหัวใจเราอ่ะมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันติดแล้วนะนี่ชีพจรมันกลับมาเป็นปกติแล้ว
อืม เออ เออ
มันไม่กระโดดเหมือนเก่าแล้วเออพอมันโดดปุ๊บความเครียดมันก็ลดลงแต่ที่ร่างกายมันกำลังปรับ
ปกติความเครียดมันไม่ค่อยจะไม่มีนะ
ปกติยังไงถ้าร่างกายเรามีความเครียดเนี่ยมันก็ขึ้นเครียดนะครับ
เออ คือเครียดเครียดเครียดจากไอ้นี่เออใช่
เกิดจากร่างกายใช่ใช่ใช่จิตเราอาจจะไม่เครียดแต่กายเราเครียดไงแต่ตอนนี้หมายหมายความว่า
ปกติ เออใช่
มันยี่สิบเอ็ดถือว่าทั้งจิตทั้งกายดีมาก
มันคือมันคืนกลับกลับเหมือนเดิมแหละ
ใช่